วันนี้พามาดูบอนนะคะ บอนสีโดนฝน เต็มเลยค่ะ เห็นไหมน้ำท่วมเลยค่ะ เน่านะคะ แบบนี้จะเน่านะคะ ทุกคน เราต้องเทน้ำออกค่ะ เนาะ แต่ว่าบอนนี้มันเป็นอะไรที่ทนนะคะ เห็นไหม ตัวนี้ท่วมเลย ต้องเทออกค่ะ แล้วก็ถางนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคน เห็นไหม ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเน่านะคะทุกคน จะพามาดูเนาะ ที่จริงมันจะงาม แต่ว่าโดน ฝนทำลาย โดนฝนแล้วก็มาโดนแดดอีกนะคะ กิ่งแบบนี้นะคะ แบบนี้เราต้องริเลยค่ะ ไม่ต้องเอาไว้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้เนาะ อันนี้นางไหมค่ะทุกคน เดี๋ยว กิ่ง ออกเลยเห็นไหม ออกเลยค่ะทุกคน ไม่ค่อยได้ดูแลมันค่ะ เห็นไหมไม่รู้มีหนอนหรือเปล่า หอยทากล่ะค่ะทุกคนเอ้ย จะให้ดูนะคะ นี่ตัวนี้ก็สวยอยู่นะ ดู ดูโดนแดดโดนเพี้ย ดิน นรสิงห์ค่ะ อันนี้นรสิงห์ นี่ค่ะทุกคน โดนค่ะ นี่นะคะ ปุ๋ยเม็ดเราเอามาใส่ ใส่เยอะไม่ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน โดนโดนโดน จะให้ดูนะคะ เห็นไหม จะให้ดูค่ะ ไรแดงค่ะ ไรแดงไง ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆค่ะ ไรแดงตรงนี้นะ หน้าฝนก็ต้องลง โอ้ย ทุกคน ดูดูดู เยอะค่ะ เป็นเรนละ ต้องเปลี่ยนดินแล้วเนาะ มันแช่น้ำตลอดค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเทน้ำออกค่ะ เทน้ำออกนะคะ เทออกเลยค่ะทุกคน งั้นบอนเราเน่าค่ะ เดี๋ยวใบตายเราก็จะจัดการค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห จะให้ดู ขนาดมีสแลนกลางนะคะทุกคนค่ะ ดูตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ด้วย ตัวนี้อยู่ข้างในหน่อย ตรงนั้นแบบสแลน แต่ว่าสแลนแบบสแลนแบบแบบนี้มันก็เลยรั่ว เนาะ อันนี้อยู่ข้างในใบ ใบจะใหญ่ ใบจะสวยค่ะ ชอบพันธุ์นี้นะคะทุกคน สีสวยมาก แต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร เดี๋ยวต้องดูก่อน บางทีมันก็แบบผสมลูกผสมค่ะทุกคน ต้องระวังค่ะ ถ้าหน้าฝนต้องระวังนะคะ บอนก็ต้องระวัง เพราะน้ำขังก็หัวเน่าค่ะ แล้วก็ พวกไรแดง พวกหอยทากค่ะ หอยทากนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ มากิน ตรงข้างในอ่ะบางทีกินหัวตรงหัวบอนเรานะคะ ทุกคนทำให้บอนเราเน่าอันนี้ตระกูลไก่ค่ะตระกูลไก่เดี๋ยวจะหากระถางใหญ่ๆมาใส่ค่ะ มันจะได้สวยๆค่ะทุกคน วันนี้ก็พามาชมบอนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอเวลาจัดการกับบอนก่อนนะคะ ทุกคนที่เลี้ยงบอนก็ถ้าเอาไว้นอกตู้ก็ต้องดูนะคะ หน้าฝนนี่มีโอกาสเน่าค่ะ บางทีเราใช้ถาดรองน้ำขัง เราต้องรีบมาดูเลยค่ะ ต้องเทออกค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รวยไม่เอารวยรวยพารวย พารวยไม่